สวัสดีครับ ผมช่างไมโครครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศครับตัดผมนอกสถานที่ครับผม ช่วงนี้สถานการณ์โควิดครับ รัฐบาลก็สั่งปิดร้านตัดผมนะครับ ด้วยความที่ว่า เงินก็ต้องใช้ข้าวก็ต้องกินนะครับ ก็เลยต้องมาตัดผมนอกสถานที่ครับพามาเบิ่งบรรยากาศครับ ออกตัดผมตามบ้านลูกค้าครับผม อากาศก็สิ ร้อนอบอ้าวแหน่จักหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยช่างกับลูกค้านี่ก็ต้องใส่แมสกันทั้งสองคนนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรสิตรวจ ATK บ่อยๆนะครับ จะได้ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ตัดอยู่ร้านก็สิคุณภาพในการทำงานก็สิแบบ ผลลัพธ์ก็สิบ่ค่อย บ่ 100% ส่ำอยู่ร้านนะครับ เนื่องจากอากาศอิหยังพวกนี้แต่ก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับ เหงื่อนี่มันมีผลต่อการตัดผมอีหลีแบบผลงานสิดีบ่ดีนะครับ อันนี้มาอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ แต่ว่าคนละมื้อนะ ก็เตรียมของแล้วเรียบร้อยเซตอุปกรณ์ให้มันแล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็มาเริ่ม ตัดผมให้ลูกค้านะครับ บรรยากาศแบบนี้เลยนี่เป็นแบบกล้องแบบแคนดิดนะครับ แบบแอบถ่ายกันเลยทีเดียวนะครับ เมืองนะครับมันก็บ่ง่ายเดะตัดผมนอกสถานที่ หลายๆคนบอกว่ามันราคาแพงนะครับแล้วผมก็ว่า ราคามันต้องแพงขึ้นอยู่แล้วนะหนึ่งเลยเราต้องขนอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับที่อยู่ในร้านตัดผมนี่เราไปเฮ็ดให้ลูกค้านี่ไปนำนะครับ กระจกเอย อุปกรณ์ตัดผมเอยเก้าอี้เอยทุกอย่างเราต้องขนไปให้เบิดเราสิไปเอาอยู่กับลูกค้าอย่างเดียวบ่ได้นะครับ ปลั๊กไฟอิหยังพวกนี้ที่จำเป็นต้องใช้นี่ก็ต้องมีนะครับ มันเป็นการลงทุนอีกแบบหนึ่งนะครับไหนจะค่าน้ำมันรถอิหยังประมาณนี้ก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ หรือว่า บ่ต้องเข้าใจก็ได้ครับ แค่แบบ เข้าใจถึงว่าเป็นหยังเราจะต้องคิดราคาบวกเพิ่มอิหยังประมาณนี้ครับ การเดินทางทุกอย่างนี่มันก็มีค่าใช้จ่ายแน่นอนครับ น้ำมัน อันนี้ก็บ่ได้มาเชิงบ่นนะครับมาอธิบายให้ฟังว่า เป็นหยังเราถึงต้องคิดราคาอัปขึ้นจากราคาเดิมที่ตัดอยู่ร้านนะครับ เอาง่ายๆก็คือยกร้านตัดผมไปไว้บ้านลูกค้าแล้วก็ตัดแล้ว แล้วก็เก็บของขึ้นรถ แล้วก็ไปอีกเจ้าหนึ่ง แล้วก็กางโต๊ะใหม่ กางโต๊ะใหม่แล้วตัดแล้ว ก็ขนของกลับขึ้นรถอีกอิหยังประมาณนี้นะครับ มันเป็นแบบเหมือนเป็นค่าเสียเวลาค่าสิ้นเปลือง ไปในโตนะครับ ก็เลยต้องคิดราคาเพิ่มขึ้นนะครับ หวังว่า คนที่เบิ่งสิเข้าใจนะครับ เป็นหยังช่างตัดผมนอกสถานที่ถึงคิดราคาแพงกว่าตัดในร้านนะครับผม